สวัสดีครับตอนนี้มาต่อกัน ตามประกอบ pattern เมื่อเราตัดเห็นไหมเราประกอบ pattern ตัวนี้เสร็จแล้วทีนี้ ซับใน กับซับนอก มันต้องเหมือนกัน pattern เท่ากันก็คือประกอบเหมือนกันนี่คือด้านนอกอันนี้คือด้านในเห็นไหมทีนี้เวลาเราประกอบก็คือ อ่ะเราตากาวเสร็จแล้ว แล้วเราก็ ติด แพทเทิร์น แต่ที่เหลือเราตัดออกได้เพราะตอนแรกเราก็เจือเผื่อไว้แล้ว นะ เห็นไหม คือแพทเทิร์นรองเท้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้างนอกหรือข้างใน ก็ใช้แบบตัวเดิมที่เราแกะออกมา จากหุ่น แล้วเราก็ประกบใช่ไหม ประกบ เนี่ยประกบเสร็จ เราเย็บ อย่างตัวนี้เป็นรองเท้าคล้ายๆทรงสไตล์คอนเวิร์ส เดี๋ยวตัวนี้ เป็นคัทชูผู้หญิงเห็นไหมเราเย็บเสร็จเนี่ยเราจะพลิกแล้ว เราจะพลิกแพทเทิร์นแล้วเห็นไหมมันจะมีนอกมีในเนี่ยตามกันทันปะเนี่ยนี่คือนอกนี่ในได้แพทเทิร์นตัวเนี้ย นี่คือ นี่เราคือเราเอามา เย็บเห็นไหม เย็บเสร็จแล้วเห็นไหมเราเย็บเสร็จเราพลิกไงเห็นไหมนี่คือการที่เราพลิกเห็นไหม คือ บางอย่างเขาไม่บอกกัน นะตอนนี้เรา จะเก็บแพทเทิร์นแล้ว คือเราเย็บก่อนแล้วเย็บเสร็จแล้วมาพลิกทีหลังไง นึกออกใช่ไหม เห็นไหม ทีนี้มันก็จะเป็นเนี่ย ซึ่งตัวเนี้ยเห็นไหมมันจะ พอเราพลิกเสร็จ เห็นไหมเราพลิกเสร็จแล้ว มันก็จะเป็น ข้างในข้างนอกเห็นไหม มันจะเป็นข้างในข้างนอก ก็เวลาเรามาใส่เข้ารองเท้า ม้วนนี้รองเท้าเราก็มาใส่ปุ๊บ นะ เนี่ยสมมติเรามาใส่เข้ารองเท้าเห็นไหม แล้วเราก็มายึดหนังหน้า ยึดหนังลงหนังหน้าไปเลยก็ได้แล้ว เข้าใจเรื่องแพทเทิร์นซับใน ซับนอกกันแล้วนะ อ่ะ นี่คือคัทชู ผู้หญิง นะ นี่คือการทำรองเท้าคัทชู ก็คือต้องมีแพทเทิร์น หน้าหนัง ซับใน ถัดเท่ากัน ก็นี่ เนี่ยเคสเดียวกันเนี่ยตอนนี้คือเรา พับตัวนี้แล้วเข้าหากันเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเย็บตรงนี้ไง เราจะเย็บตรงขอบที่เราพับเนี่ย ตรงขอบที่พับเนี่ยเราจะเย็บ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 ปุ๊บแล้วเดี๋ยวเรามา พลิก ก็พอพลิกเสร็จมันก็จะเป็นขอบแบบนี้เกิดขอบรองเท้าใช่ไหมจะเป็นขอบแบบนี้ไงว่านี่คือขอบที่พับ เห็นไหมนี่เราพับ แต่ตัวเนี้ย เรายังไม่เย็บทีเข้าใจป่ะเราคนดูรองเท้าต้องจะเข้าใจนะ นี่เรายังไม่เย็บเราแค่ติดแล้วพอเราเย็บ ไอ้นี่ขอบนี้เสร็จปุ๊บ แล้วเราพลิกกลับก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม นะส่วนรองเท้าคอนเวิร์ตแจ็ค กำลัง ทำอยู่เดี๋ยวตามเพราะไอ้นั่นต้องรอนิดแล้วนี่ผลรองเท้าผ้าที่เรา นี่ตัดรองเท้าให้กับคนที่ ขาเขาไม่ดี นะงานมันก็คือเรื่อยๆนะ นี่ก็ แพทเทิร์น กระดาษแข็ง ลงบนหนัง เสร็จมาตัดออกแบบแล้วติดตามลงไปเรื่อยๆ โอเคนะครับ คัทชู